ชวนน้องๆมาเหวี่ยงหรือว่ามาตีฮูลาฮูปกันในวันนี้ก็จะมีน้องคนหนึ่งเขาอยากหัดเป็น ก็เลยว่ามาเลยมาเลยมาเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้ให้สุขเป็นคนติวให้เป็นโค้ชให้ เพราะว่านั่นโอ้โหเป็นระดับปรมาจารย์ ก็ต้องดูร่างกายเราด้วยนะคะว่า ว่าเราเล่นแล้วเราผิดปกติอะไรไหม เราปวดตรงไหนไหม หรือว่ามันช้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องสังเกตตัวเองด้วย
กิจกรรมเล็กๆน้อยๆของลูกสาวนะคะ
ค่ะ
น้องมะขามที่ทุกคนรู้จัก อายุเท่าไหร่คะลูก
หนูอายุเก้าขวบค่ะ
<laughs>
<laughs>
แล้วก็เราได้ทำกิจกรรมอะไรกันคะลูก ช่วงนี้
เรา เราเอิมร้องเพลงประกวดกันค่ะ
นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ทาง เอ่อ พี่ๆน้องๆที่ทางเยอรมันเขาจัดนะคะ
ภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม
ที่ Facebook ของแม่ <laughs> นะคะ พรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงนะคะ จะเริ่มทำการประกวด ถ้ายังไงฝาก เอฟ ซี ญาติพี่น้องนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
ขอให้หนูโชคดีนะคะ แล้วก็ไม่ได้รางวัลอะไรก็คงไม่เป็นไรนะลูก
ค่ะ
แต่อย่างน้อยหนูก็ได้โชว์ความสามารถของหนูแล้ว งี้เหรอลูก
ใช่ค่ะ
โอ้ย เหลือร้ายจริงๆเลย นี่แหละค่ะชั้นครู อาวุธก็ไม่ต้องคมตลอด สามารถที่จะถอด ถอด
อาวุธพกพาได้ไปไหนก็ไปได้
เป็นท่อนๆได้
ไปจักรยานจักรยานก็ไป ไม่ไม่ขาดค่ะไม่ขาดแต่มันมาโค อย่าเอายาวอย่าเอายาวกว่านี้เลย
แต่ละคนก็จะมีวิธีการเล่นไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในการที่จะถ่ายทอดให้กับอีกคนนึงหรือให้คนอื่นเนี่ย มันก็จะเป็นวิธีของของตัวเราเองใช่ไหมคะ
จะได้เอวคอด พี่จอยต้องถอดเสื้อ ต้องถอดเสื้อถอดเสื้อ เสื้อเสื้อมันตีลง โยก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  ยืนตรงตรงยืนตรงตรงอย่ายืนแอนนั่นแหละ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 โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วโยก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 เร็วๆโยกโยกพี่พี่จอยโยกอย่ายืนอย่ายืนอย่ายืนนั่นแหละโยกแล้วโยกโยกอ่ะโยกอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเราทำแบบเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละได้แล้วได้แล้วเห็นไหมเห็นไหม
นี่คือคุณครูในวันนี้สุ
พี่คิดว่าพี่นิ้วมือ
ดาวมาสมทบด้วย ดาวบอกว่าขอขอโทษไม่ได้ใส่ชุดไอ้จงกระเบนแต่ไม่เป็นไรเลยกีฬาใส่ชุดอะไรก็ได้นะคะ แต่คุณครูฟิตมากเลยอ่ะ
อ๋ออันนั้นอันนั้นของพี่เหรอคะ
ของจอยเขา
สองสาม นี่ทำ มันมันเหมือนแรงโน้มถ่วงอ่ะ เอายกมือสูงๆค่ะ หนึ่งสองสาม ห้าหก เจ็ดแปดเก้า
โอเค
เนี่ยมันจะเป็นมันตัดใจนะมันทำเดียว ค่ะ ชอบมากเลย
ขอแสดงความยินดีกับน้องจอยเย้